สวัสดีพี่น้องที่รักนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ที่พระองค์ประทานให้กับพวกเรานะ ในช่วงนี้ระบบการประปาแม่สายมีการปรับปรุงแก้ไขเรื่องท่อน้ำแตกไปตามจุดต่างๆของพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนะคะ แล้วถ้ามีการปรับปรุงที่ไหนเนี่ยทางการประปาของแม่สายก็จะแจ้งเตือนในไลน์ของพวกเขานะคะ ก็จะได้รับการแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ พวกเขาก็จะประกาศว่าจะมีการหยุดจ่ายน้ำชั่วคราว และแจ้งว่าพื้นที่ไหนที่ได้รับการ ผลกระทบจากการจ่ายน้ำนะคะ แล้วก็จะแจ้งว่าช่วงเวลาไหนที่มีผลกระทบ แล้วก็จะเสร็จสิ้นการแก้ไขถึงช่วงเวลาไหน ดังนั้นคนที่อยู่ในแม่สายหรือว่าชุมชนคนแม่สายก็จะต้อง รีบนะคะ หาภาชนะมาเก็บกักน้ำ แล้วก็เตรียมกักน้ำไว้เพื่อบริโภคในครัวเรือนของตนเอง แล้วก็เพื่อใช้ในการแก้ขัดนะในวันนั้นไปก่อนนะคะ จนกว่าน้ำประปาจะ กระจายน้ำให้กับพวกเราได้ แล้วถ้าครัวเรือนไหนไม่มี น้ำประปา พวกเขาก็ไม่ได้มีการกักน้ำไว้ก็จะมีความยากลำบากในการใช้น้ำนะคะ แต่ถ้าครัวเรือนไหนที่มีบ่อน้ำในบ้านเนี่ยก็สบายไปเลยไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เลยนะคะ เมื่อพูดถึงน้ำที่จำเป็นต่อร่างกาย ฝ่ายเนื้อหนังของพวกเราเนี่ย แล้วก็ยังมีน้ำที่นำไปสู่ชีวิตนิรันดร์ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้การประกาศของพระเยซูคริสต์ต่อหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งที่ต้องการน้ำ นางจึงออกมาตักน้ำเพื่อจะใช้ในครัวเรือน แต่น่าแปลกใจที่นางออกมาในตอนที่ไม่ได้เป็นช่วงที่ตักน้ำนะคะ เป็นช่วงที่คนอื่นเนี่ยไม่ค่อยออกมา เวลานั้นกัน เพราะว่านางหลีกเลี่ยงที่จะพบปะกับผู้คน คนอื่นนะคะ เนื่องจากนางมีชีวิตที่อยู่ในความบาป และไม่เพียงแค่นี้พระเยซูกำลังเปิดเผยให้กับพวกเราได้รู้ว่านางมีชีวิตอยู่ในศาสนาด้วยนะ ดังนั้นวันนี้เรามาดูด้วยกันในยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 7 ถึง 15 22 ถึง 23 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 7 ถึง 15 เรื่องราวก็จะมีดังนี้นะคะ ก็จะขอเล่าเป็นเรื่องราวมากกว่าที่จะอ่านนะ เราจะอ่านเฉพาะบางข้อ ก็มีหญิงชาวสมาเรียคนหนึ่งออกมาตักน้ำ ในช่วงเวลานั้นพระเยซูก็พักอยู่ที่นั่น แล้วก็รอสาวกไปซื้ออาหารกลับมานะคะ ดังนั้นพระเยซูก็เป็นผู้เริ่มบทสนทนาโดยการบอกนางว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้าง หญิงชาวสมาเรียก็ทูลกลับโดยการมองเห็นอย่างชัดเจนว่าพระเยซูนั้นเป็นชาวยิว ก็แปลกใจที่ชาวยิวเนี่ย ปกติจะไม่ขอน้ำกับคนต่างชาติ เพราะว่าพวกเขาคิดว่าหญิง หรือว่าคนซามาเรียเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ เป็นคนต่างชาติไม่ได้เป็นยิวแท้นะคะก็จะหลีกเลี่ยงที่จะพูดคุยแล้วก็ไปมาหาสู่กับชาวซามาเรียแต่พระเยซูเนี่ยแปลกไม่เหมือนคนอื่นนะ พระเยซูมาขอน้ำกับเขา ด้วยความสงสัยเขาก็เลยถามนะคะพระเยซูก็ตอบหญิงคนนั้นบอกว่าถ้าเจ้าได้รู้จักของที่พระเจ้าประทานและรู้จักผู้ที่พูดกับเจ้าว่าขอน้ำให้เราดื่มบ้างเจ้าก็คงจะได้ขอจากท่านผู้นั้นและท่านผู้นั้นก็คงจะให้น้ำธำรงชีวิตแก่เจ้า นะ การพูดประโยคนี้ทำให้นางสงสัย โดยการ ถามกลับเพราะว่าสิ่งที่นางเข้าใจเนี่ยก็คือน้ำของร่างกาย ของ การดับกระหายความอยากดื่มน้ำกระหายน้ำของร่างกายของเราก็เลยถามกลับว่าพระเยซูจะเอาน้ำมาจากไหนล่ะในเมื่อพระเยซูก็ไม่มีถังที่จะไปตักน้ำได้เลยนะคะเพราะว่าดอกบ่อน้ำ ของบ่อน้ำที่นางกำลังจะตักเนี่ยเป็นบ่อน้ำที่ลึกมาก แล้วท่านจะเอาน้ำที่จะบำรุงร่างกายหรือทำให้มีชีวิตอยู่ต่อได้มาจากที่ไหนล่ะ แล้วก็ถามด้วยความสงสัยกลับว่าท่านเป็นใหญ่กว่า ยาโคบบรรพบุรุษของเราผู้ได้ให้บ่อน้ำนี้แก่เราหรือและยาโคบเองก็ได้ดื่มจากบ่อนี้รวมทั้งบุตรและฝูงสัตว์ของท่านด้วย นะคะดังนั้นความเชื่อของนางสมาเรียก็ยังคงเชื่อในความเชื่อที่ติดตามความเชื่อของบรรพบุรุษ แล้วบรรพบุรุษก็มีชีวิตอยู่ได้จากการดื่มน้ำจากบ่อน้ำนี้แล้วบ่อน้ำที่หรือว่าน้ำ ธำรงชีวิตที่พระเยซูพูดถึงนั้นมันคืออะไรมันใช่อันเดียวกันไหม และพระเยซูตรัสตอบนางว่าทุกคนที่ดื่มน้ำนี้จะ กระหายอีกในบ่อน้ำนี้นะจะกระหายอีกแต่ผู้ที่ดื่มน้ำซึ่งเราจะให้แก่เขานั้นจะไม่กระหายอีกเลยน้ำซึ่งเราจะให้เขานั้นจะบังเกิดเป็นบ่อน้ำพุในตัวเขาพุ่งขึ้นถึงชีวิตนิรันดร์ นางก็เลยทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าคะขอน้ำนั้นให้ดิฉันเถิดเพื่อดิฉันจะได้ไม่กระหายอีกและจะไม่ต้องมาตักน้ำที่นี่อีก พระเยซูกำลังพูดถึงน้ำที่ดื่มแล้วไม่กระหายแน่นอนว่าไม่ใช่น้ำดื่มของร่างกาย พูดถึงน้ำนี้ที่เราได้แล้วนะมันจะก่อเกิดกลายเป็นน้ำพุในตัวของเราของคนคนนั้นที่รับได้แล้วก็ที่รับไป แล้วบ่อน้ำนี้จะกลายเป็นน้ำพุที่พุ่งขึ้นไปถึงชีวิตนิรันดร์ตรงนี้กำลังพูดถึงอะไรนะคะถ้าเราอยากจะเข้าใจลึกซึ้งมากขึ้นเปิดไปในยอห์นบทที่7ข้อที่ 38 39 กล่าวว่า ผู้ที่วางใจในเราตามที่คำเขียนไว้ว่าแม่น้ำที่มีน้ำธำรงชีวิตจะไหลออกมาจากภายในผู้นั้น สิ่งที่พระเยซูตรัสนั้นหมายถึงพระวิญญาณซึ่งผู้ที่วางใจในพระองค์จะได้รับเหตุว่ายังไม่ได้รับประทานพระวิญญาณให้เพราะพระเยซูยังไม่ประสบเกียรติกิจ ดังนั้นน้ำธำรงชีวิตที่ว่านี้ ที่พระเยซูกล่าวกับหญิงชาวสมาเรียนี้ก็คือพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่นางจะได้รับก็ต่อเมื่อนางรู้จักพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดองค์นี้แล้วก็ต้อนรับพระเยซูองค์นี้เป็นพระเจ้าของนางเองแล้วนางจะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งจะเป็นผู้ประทานน้ำพุแห่งชีวิต มันมาพร้อมกันนะคะมาพร้อมกันแต่เวลานั้นเนี่ยพระเยซูยังไม่ตายบนไม้กางเขนพระเยซูยังไม่ได้ฟื้นจากความตายพระเยซูไม่ได้ขึ้นสวรรค์ดังนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ยังคงไม่ได้ลงมานะคะแต่ต่างจากพวกเราในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อในปัจจุบันแล้วเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เราก็จะได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ทันที แล้วเราจะได้รับชีวิตนิรันดร์ทันที ชีวิตของพวกเราจะกลายเป็นน้ำพุแห่งชีวิตที่เป็นพระพรให้กับคนอื่นได้อีกมากมายตามที่พระคำของพระเจ้าได้บอกไว้ตรงนี้เลยนะคะ แต่น่าเสียดายที่หญิงคนนี้นะคะไม่เข้าใจ จนมาถึงจุดหนึ่งที่พระเยซูจำเป็นจะต้องทำให้นางได้เข้าใจว่าพระเยซูไม่ใช่บุคคลธรรมดาแต่เป็นคนนั้นที่นางกำลังรอคอยอยู่นั่นก็คือพระเมสสิยานั่นเองนะคะโดยการเปิดเผยให้นางรู้ว่า พระเยซูรับทราบว่านางมี นะได้คบกับชาย5คน นะคะที่บอกว่าเป็น คนนั้นที่นางหลับนอนด้วยแต่ผัวที่ว่า5คนนั้นก็ไม่ใช่ผัวของนางเองแต่เป็นผัวของคนอื่นนะคะ ดังนั้น สิ่งที่น่าเศร้าใจอีกอันหนึ่งตามมาหลังจากที่หญิงคนนี้รู้ว่าพระเยซูคริสต์ เป็นผู้เผยพระวจนะเป็นผู้รับรู้ถึงอดีตของนางได้แต่นางกลับไม่สารภาพ ในความผิดบาปที่นางกำลังทำอยู่ นะคะก็เริ่มเปลี่ยนเรื่องอีกไปเรื่อยๆไปถึงเรื่องการนมัสการพระเจ้า ขอคำตอบจากพระเยซูอีกบอกว่าเนี่ยเราจะนมัสการที่ไหนนะจะนมัสการที่ภูเขาเกราซิมของเราที่นี่หรือว่านมัสการที่ภูเขาซีโยนที่กรุงเยรูซาเล็ม ตรงไหนบอกหน่อยซิว่าตรงไหนถึงจะเป็นสถานที่ที่ถูกที่สุด จะตามคนยิวหรือว่าตามคนสมาเรียดีนะ สุดท้ายพระเยซูก็ได้คำตอบกับนาง นะคะก็คือในข้อ 22 กำลังบอกกับนางว่านางกำลังนมัสการหรือว่าเชื่อถือตามศาสนาตามความเชื่อของบรรพบุรุษที่นางได้รับมาแต่นางกลับไม่ได้รู้จักพระเจ้าที่แท้จริงว่าคนคนนั้นคือใคร พระเยซูกล่าวแบบนี้บอกว่าที่เจ้านมัสการนั้นเจ้าไม่รู้จักแต่ซึ่งเรานมัสการนั้นเรารู้จักเพราะความรอดนั้นมาจากพวกยิว นะคะตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่าความรอดนี้มาจากพวกยิว ไม่ได้บ่งบอกว่าพวกยิวนั้นดีกว่าชาวซามาเรีย นะคะไม่ได้บอกว่า พวกยิวเนี่ยมีความชอบธรรมมากกว่า แต่ความรอดที่มาจากคนยิวตรงนี้กำลังพูดถึงความรอดที่มาถึงมนุษยชาติผ่านทางพระเยซูคริสต์ซึ่งบังเกิด ในฐานะที่เป็นลูกหลานของอับราฮัม นะคะแต่ก็คือเป็นลูกหลาน เดียวกันกับซามาเรียนั่นแหละมีบรรพบุรุษเหมือนกันแต่พระเยซูคริสต์องค์นี้คือพระเมสสิยาที่นางกำลังรอคอยอยู่ ดังนั้น วันนี้เราได้มาเชื่อพระเจ้า นะคะสิ่งที่เราจะต้องใคร่ครวญก็คือ เราทุกคนที่มารู้จักพระเจ้าแล้วมีพระเยซูคริสต์แล้ว เราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์องค์นี้อยู่ข้างในเราแล้วเรามั่นใจขนาดนั้น เหมือนกับนางซามาเรียได้มั่นใจไหม แต่นางซามาเรียพระเยซูกำลังบอกว่านางนั้นอยู่ในศาสนาชีวิตของนางไม่เปลี่ยนแปลงเพราะว่านางยังมีชีวิตอยู่ในความบาป นะคะเราซึ่งเป็นพ่อแม่เราให้ความสำคัญอะไร เราเป็นลูกเราเชื่อตามพ่อแม่เราพ่อแม่เชื่อพระเยซูเราก็เลยเชื่อตามพ่อแม่เราหรือเปล่า บางคนประกาศตัวว่าเป็นคริสเตียนแต่ชีวิตไม่เปลี่ยนแปลงเลยนะคะยังคงอยู่ในความบาปบางคนยังคงอยู่ใน ที่เราเรียกว่ามนุษย์วัตถุนิยมอยากได้อยากมีเกินความพอดีเกินกำลังเงินที่เราหาได้ หรือว่าสิ่งที่เราอยากได้เกินกำลังพ่อแม่เกินกำลังผู้ปกครองครอบครัวเราที่จะจ่ายไหว ลูกคนอื่นมีเราก็อยากให้ลูกของเรามีด้วยเราไม่ต้องการให้ลูกของเราน้อยหน้าคนอื่น นี่แหละก็คือมนุษย์ที่อยู่ในเนื้อหนังหรือว่ามนุษย์ที่อยู่ในวัตถุนิยม เราเป็นเหมือนกับหญิงชาวสมาเรียไหมที่บอกว่าขอความสะดวกสบายขอให้ ได้น้ำอันนั้นที่ไม่จำเป็นกินแล้วจะไม่หายกระหายแล้วก็ไม่ต้องมาตักน้ำที่บ่อน้ำอีก จุดประสงค์เพื่อไม่ให้มีความยุ่งยากต่อไป นะลดความสะดวกลดความยุ่งยากไม่ต้องออกมาบ่อยๆขอความสะดวกสบายไว้ก่อน นะคะแต่ใครก็ตามที่เชื่อในเส้นทางนี้ขอบอกเลยมันไม่ได้สบายขนาดนั้น มันจะต้องมีค่าที่คุณจะต้องจ่ายเมื่อคุณติดตามพระเยซูคริสต์ นะคะสิ่งแรกเลยก็คือเราจะต้องยอมจำนนตัวเองเมื่อเราต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าของเราแล้วเราได้พระวิญญาณบริสุทธิ์เข้ามาในชีวิตเราแล้วเรามีน้ำพุแห่งชีวิตได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วเราจำเป็นต้องอดทนทรหด ไปกับพระเจ้าพระเยซูคริสต์ นะคะในการทำภารกิจของพระองค์ในการประกาศเรื่องราวของพระองค์ ในวันนี้เดือนนี้เป็นเดือนคริสต์มาสพระเมสสิยาได้บังเกิดแล้ว แล้วพระเยซูองค์นี้ก็ได้ให้ความรอดกับพวกเราแล้วตายบนไม้กางเขนและฟื้นขึ้นมาแล้วเป็นพระเจ้าที่แท้จริงที่สามารถปลดปล่อยเราออกจากความบาปและก็นำไปสู่ความตายได้ นะคะและพระองค์องค์นี้เนี่ยแหละที่จะทำให้เราได้รับชีวิตนิรันดร์เป็นชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่เราไม่ต้องตาย เราต้องมีความพอดีความพอดีอันนี้มาจากพระเจ้าองค์นี้เท่านั้น ที่ไม่สามารถเติมเต็มด้วยเงินทองทรัพย์สมบัติหรือว่าความต้องการที่ไม่มีวันจบสิ้นของร่างกาย ที่มาจากเชื้อบาปของเรา นะคะดังนั้นวันนี้เป็นวันดีที่เราต้องมาเรียนรู้ชีวิตของเรา ให้พบพระเยซูจริงๆเหมือนที่นางสมาเรียหลังจากนี้เมื่อพระเยซูเปิดเผยให้กับนางได้รับรู้ว่าพระเยซูนี่แหละก็คือพระเมสสิยาที่นางกำลังรอคอยอยู่แล้วนางก็กล้าที่จะเป็นพยานชีวิตไม่อายกับคนมากมายว่านางนั้นได้ทำบาป และชีวิตของนางเปลี่ยนแปลงจริงๆหลังจากนี้ขอให้เราเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะแล้วเรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ขอบคุณสำหรับความรอดนี้ที่ไม่เพียงแค่ให้กับครอบครัวเราที่เราได้รับแล้วแต่ขอให้ความรอดนี้ไปถึงคนมากมายคนที่เรารักเพื่อนของเราคนที่อยู่ในศาสนา เชื่ออยู่ในความเชื่อที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษของเขาแล้วเขายึดติดกับสิ่งเหล่านั้น ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความเชื่อได้แต่วันนี้นี่คือความจริงที่ทำให้เราเป็นไทยความจริงที่เป็นคำตอบเดียวที่ทำให้เราหยุดความกระหายหา ของฝ่ายจิตวิญญาณที่เรากระหายหาอยู่กระหายหาพระเจ้าองค์นี้ซึ่งเป็นพระเจ้าที่แท้จริง ขอให้คนเหล่านั้นที่ได้ยินได้ฟังข่าวประเสริฐนี้จะต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าของพวกเขาแล้วก็ฝากคนเหล่านี้ไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์จริงๆเราอธิษฐานเช่นนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ